ไทยสับสุดมัน สิงคโปร์ฮึดสู้ เกาหลีแค่เอาตัวรอด ศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบที่ สอง กลุ่ม ซี การแข่งขันประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน ไทยอยู่ในชุดสีน้ำเงิน สิงคโปร์อยู่ในชุดสีแดง อีกคู่ที่มีผลต่อไทย เกาหลีแค่เอาตัวรอดชนะจีนไป หนึ่งศูนย์ เป็นโจทย์ยากของไทย หากอยากไปฟุตบอลโลกรอบ สาม ต้องชนะ สามศูนย์ ตนเป็นที่พึ่งของตนความร้อนรนจึงเกิดขึ้น ตัวหลักของไทยคือศุภโชค สุภชัย ศุภณัฐชนาทิพย์ธีรทรปฏิวัติคำไหม ขุนพลช้างศึกเดินหน้าใส่เต็มที่ เฉียดซ้ายเฉียดขวามีโอกาสได้เป็นสิบสิบลูก ชนาทิพย์ผ่านบอลศุภณัฐยิงได้ในนาทีที่ สามสิบเจ็ด ครึ่งหลังประกบไม่ดี อิกซานฟานดี้ยิงเอาคืนในนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด ครึ่งหลังธีรศิลป์ปรเมศเจริญศักดิ์ลง ปรเมศยิงสุดสวยนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า และเจริญศักดิ์ยิงอีกนาทีที่ แปดสิบหก ไทยชนะ สามหนึ่ง ขาดอีกแค่หนึ่งลูกจะเข้ารอบสาม